ในลำดับต่อไป จะได้แสดงธรรมะ คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นแนวทางความรู้ความเข้าใจ ในการอบรมจิต คือสมาธิภาวนา การทำจิตให้สงบ ปราศจากนิวรณ์ทั้งห้า จนจิตตั้งมั่น เรียกว่า สมาธิ จิตเมื่อตั้งมั่นแล้ว ก็จะเกิดความมั่นใจ ในอรรถในธรรมที่ได้ปฏิบัติแล้วนั้น คือมีความมั่นใจว่าสมาธิ ให้ผล มีความสงบเป็นที่ตั้ง สมาธิ ดับระงับความฟุ้งซ่าน สมาธิทำให้จิตใจเยือกเย็น สมาธิเป็นเหตุให้เกิดปัญญา เหล่านี้เป็นต้น ล้วนแต่เกิดจากความมั่นใจ ที่ใจตั้งมั่นแล้ว สมาธิจึงเป็นคุณอันประเสริฐ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงสั่งสอนไว้หลายแห่งหลายใน ทั้งฌานทั้งสมาธิ ในหนึ่งทรงแสดงไว้ว่า สมาธิงภิกขเวภาเวทะเป็นต้น ซึ่งแปลความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงทำสมาธิเถิด เพราะสมาธิเมื่อเกิดขึ้นแล้ว จะรู้ตามความเป็นจริง ที่ท่านกล่าวว่าสมาธิเมื่อเกิดขึ้นแล้ว จะรู้ตามความเป็นจริงนั้น หมายความว่าเมื่อจิตตั้งมั่นดีแล้ว ก็จะเกิดปัญญา ความรู้ความเฉลียวฉลาด แต่เมื่อจิตตั้งมั่น ต้องเกิดความคล่องตัว คือเกิดความชำนาญ ปัญญาจึงจะเกิด ถ้าสมาธิเพิ่งเกิดใหม่ๆยังไม่มี ความสามารถที่จะเกิดปัญญาถึงระดับที่กล่าวมาแล้วนั้น ที่กล่าวมาแล้วหมายความว่าสมาธิที่ชำนาญแล้ว ด้วยเหตุนี้ จึงต้องพยายามทำให้มาก ทำให้บ่อยๆพยายามฝึก พยายามฝึกสมาธิ ให้หลายๆอริยบท อย่าเป็นแต่เพียงนั่งอย่างเดียว เพื่อให้กันเพื่อให้จิตของตน สงบได้ง่าย ในพระสูตรหนึ่งพระศาสดาทรงแสดงไว้ว่า ผู้ที่จะบำเพ็ญสมาธินั้น จะต้องอาศัยอริยมรรคเจ็ดเบื้องต้น ท่านเรียกว่าเป็นบริขารของสมาธิ ธรรมะที่เป็นบริขารของสมาธิ ในข้อแรกก็คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ข้อสองสัมมาสังกัปปะดำริชอบ ข้อสามสัมมาวาจาเจรจาชอบ ข้อสี่สัมมา กัมมันตะการงานชอบ ข้อห้าสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ ข้อหกสัมมาวายามะเพียรชอบ ข้อเจ็ดสัมมาสติระลึกชอบทั้งเจ็ดข้อนี้ท่านเรียกว่าเป็นบริขารของสมาธิ ในพระสูตรหนึ่ง โดยท่านเปรียบไว้ว่า สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบและสัมมาสังกัปปะซึ่งเป็นตัวปัญญานั้น เป็นองค์เบื้องต้น ที่ควรแก่การทำสมาธิเพราะผู้ทำสมาธินั้น ต้องเป็นผู้ได้รับการศึกษามีความรู้มีความฉลาด จะได้บำเพ็ญสมาธิ ให้ถูกต้อง ถ้าหากว่าการทำสมาธินั้นยังไม่ถูกต้อง ความสงบก็ยังจะไม่เกิดขึ้น เฉพาะอย่างยิ่ง สัมมาสังกัปปะดำริชอบ ดำริชอบนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือ ดำริออกจากกามวิตก จิตจะต้องไม่ตรึกถึงอารมณ์ของกาม พยาบาทวิตก จิตจะไม่ถึงไม่คิดถึงความขัดเคืองโกรธแค้นพยาบาทอาฆาตผู้อื่น ต้องเป็นจิตที่สงบและเย็น วิหิงสาวิตก จะไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่น หรือทำการเบียดเบียนผู้อื่นให้ได้รับการเดือดร้อน สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ จึงดำริออกจากวิตก ที่เป็นไปให้จิตมัวหมอง เป็นทั้งกามฉันท์ เป็นทั้งพยาบาท และ ความฟุ้งซ่านต่างๆ ทั้งสามประการนี้ จิตที่จะบำเพ็ญสมาธิแต่ละครั้ง ต้องชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว ปราศจากวิตกทั้งสาม อีกประการหนึ่งสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ รวมลงก็คือเป็นศีลสิกขา ศีลเป็นสิ่งที่สำคัญในการปฏิบัติสมาธิ ถ้าหากว่าศีลไม่มั่นคงศีลไม่ดี ก็จะเกิดความเร่าร้อนใจ ซึ่งเรียกว่าวิปฏิสาร เช่น พูดไม่จริง เมื่อเรารู้ว่าเราพูดไม่จริงให้คำเท็จต่อผู้อื่นไปแล้ว เราก็ต้องรู้ตัวเองว่าศีลข้อมุสาของเราขาดไป บกพร่องไปเสียหายไป เมื่อองค์ไม่เต็มตามกำหนด ใจของเราก็พร่อง ใจของเราก็ไม่อิ่ม เมื่อใจของเราไม่อิ่ม คือระแวงหรือไม่สมบูรณ์ในศีลข้อนี้ ก็จะทำให้ใจ ฟุ้งซ่านด้วยประการต่างๆ แม้ในข้ออื่นก็เช่นเดียวกัน ที่จะทำให้ศีลเกิดความไม่บริสุทธิ์แล้ว ก็ยากที่จะทำให้จิตเกิดความสงบได้ง่าย เพราะศีลเป็นพื้นฐานที่ตั้งของสมาธิ ผู้ที่จะรักษาศีลห้าก็ดีศีลแปดก็ดีศีลของพระศีลของเณรก็ดี ศีลประเภทใดต้องรักษาศีลประเภทนั้นให้บริสุทธิ์ การทำสมาธิจึงจะถูกต้อง และไม่มีวิปฏิสาร ไม่เดือดร้อนไม่กังวล ไม่เคลือบแคลงใจ ส่วนสัมมาวายายามะสัมมาสติสัมมาวายามะเป็นตัวความเพียร ความเพียรนั้นกล่าวโดยง่ายๆก็คือ เพียรขจัดอารมณ์ที่ไม่ถูกต้องได้แก่อารมณ์ของกามฉันท์ ความใคร่ในกามอารมณ์ของพยาบาทความโกรธ อารมณ์ของถีนมิทะความง่วงเหงาหาวนอน อารมณ์ของอุทธัจจะ กุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญ อารมณ์ของวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยเหล่านี้ ต้องเพียรละ ให้หมดไปเพราะสัมมาวายามะนั้น เป็นความเพียรที่สุดก็คือสองประการโดยย่อๆ เพียรละกับเพียรบำเพ็ญให้เกิดขึ้น อารมณ์ของนิวรณ์ทั้งห้า เป็นสิ่งที่ควรเพียรละอย่าให้เกิดมีขึ้น ให้ใจปลอดจากนิวรณ์ ไม่ว่าจะเป็นข้อใด และให้ใจเป็นปกติเป็นกลาง เมื่อใจเป็นปกติเป็นกลางแล้ว เพียรบำเพ็ญภาวนา ให้เกิดขึ้น ในการที่เราภาวนาบทใดเช่นพุทโธพุทโธ ว่าพุทโธอยู่ในใจ ให้ใจนึกว่าพุทโธ ก็มีสติรู้ใจ ใจนึกว่าพุทโธก็รู้อยู่ ตั้งสติตั้งจิตไว้อย่างนี้ ให้รู้ไว้อย่างนี้ ที่รู้อย่างนี้คือเพียรบำเพ็ญ ให้จิตสงบเกิดขึ้น และเพื่อป้องกัน ไม่ให้อารมณ์ของนิวรณ์เข้ามาแทรก จิตใจจึงต้องภาคเพียรพยายามอยู่อย่างนี้ จนฝ่า ความสงบจะเกิดขึ้นกับจิต เมื่อความสงบเกิดขึ้นกับจิตจิตก็ตั้งมั่น อารมณ์ของนิวรณ์ข้อใดข้อหนึ่งก็เกิดขึ้นไม่ได้ ความสมบูรณ์ด้วยความมีสติ ก็บริบูรณ์ขึ้นจิตก็ตั้งมั่นก็คือสมาธิ เพราะเหตุนั้น ผู้ที่ต้องผู้ที่จะบำเพ็ญสมาธิ พึงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ มีความเห็นที่ถูกต้อง บำเพ็ญเพียรให้เกิดมีขึ้น ด้วยความสามารถของตน ความเพียรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการที่จะปฏิบัติต่อเนื่องได้นานๆ การทำอะไรอยู่นานๆ มักจะเกิดอุปสรรคคือความปวดความเมื่อยความง่วงเป็นต้น จึงต้องหาทางแก้อุบายเหล่านี้หรืออดทน ถ้าไม่มีอุบายอดทนในสิ่งเหล่านี้ ก็ไม่สามารถที่จะบำเพ็ญเพียรต่อไปได้ เพราะฉะนั้นความเพียร จึงเป็นสิ่งที่สำคัญในการปฏิบัติธรรม ไม่ว่าธรรมนั้น จะเป็นประเภทรักษาศีลอบรมจิตเจริญปัญญาก็ตาม ต้องมีความเพียรเข้าประกอบอย่างสม่ำเสมอไป นั่งสมาธิภาวนา ก็ต้องใช้ความภาคเพียรพยายามอดทน จิตที่นึกว่าพุทโธมีสติคุมไว้ ก็ต้องมีความเพียรให้สม่ำเสมออย่างต่อเนื่อง เพราะถ้านึกพุทโธเพียงเดี๋ยวเดียวแล้วลืมไป หรือสติคุมจิตไม่อยู่ ความสงบของจิตก็เกิดขึ้นไม่ได้ กำลังของสติไม่เพียงพอ ถ้าบุคคลมีความตั้งมั่นมีความถนัดและชำนาญอยู่แล้ว แม้แต่เพียงนึกถึงพุทโธ สติก็มาบริบูรณ์มีความตั้งมั่น สำหรับผู้ที่ฝึกหัด จึงต้องมีความตั้งใจเหนือกว่า บุคคลผู้ที่ชำนาญแล้ว ดังนั้นการทำสมาธิภาวนา ต้องมีความเพียรมีสติตั้งมั่น ต่อนนี้ไป จงตั้งใจเพียรภาวนาพุทโธพุทโธให้จิตของตนสงบ ก่อนอื่นพึงปล่อยวางอารมณ์ทั้งปวง แล้วน้อมจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้มั่นคง ให้จิตเกิด ปิติเพื่อจะได้ขจัดนิวรณ์ออกไป และจะเป็นกำลังแก่จิตของตน แล้วตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ รักษาจิตอยู่อย่างนี้ให้สม่ำเสมอ คงที่คงวาต่อต่อไปถ้ารักษาได้ จะสงบทุกครั้ง แต่ถ้าไม่สงบนั้นเพราะรักษา สติที่คุมจิตไว้ไม่ได้ สติมีกำลังไม่เพียงพอ จึงต้องฝึกฝนอีกต่อไปดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธตามที่เคยปฏิบัติมา เพื่อให้เกิดความตั้งมั่นตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป